สวัสดีจ้ะพี่น้องมาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าในช่องกินกับอัง channel มื้อนี้อังได้ ตำปลาหมึกไข่จ้ะพี่น้องจ้าน้ำตำนัวๆแหล่ๆให้เก่าใส่บักกอก ปลาหมึกกล้วยตัวละค่ำค่ำละตัวได้มะระขี้นกกับบักเขือเปราะจ้ะ ตกแต่งด้วยสลัด มาจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บๆน้ำอัง บรรยากาศ ตอนแลงๆ อืม ครับ อืม ตัวนี้มันไข่ไข่มันแตก อืม สุดเลย มาละมันเหลือแต่หลายมือ หลายมือคักจ้ะ เช่ากรอบแล้ว อืม ผักกานจองลวก อืม ใส่ข้าวปุ้นมาหน่อยหนึ่ง หนวดมัน ตอนมื้อเว้นนั่น ตอนยังมื้อเว้นนั่นถ่ายบ่ได้จ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ลมลมแห้งค่ะ อืม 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 ใส่ทั้งอันพริกแห้งทั้งพริกสด พริกแห้งมันจะมีความหอม อืม ขอโทษด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะอังลืมเอากระดาษทิชชู่ออกมานำเฝ้าล่ะยานมันคำ ครับ ปลาหมึกโลนึงจ้ะพี่น้องจ้ะโลละ ซื้อมาโลละร้อยสี่สิบบาท คันพี่น้องมาคลิปนี้อังกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยจ้ะพี่น้องจ้าคลิปหน้ามือไม่พอกันไหมจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณพี่น้องสู้หูสู้คนที่เขามารับชมคลิปของอัง คลิปนี้ไปแล้วจ้ะคลิปหน้ามือไม่พอกันไหมขอบคุณค่ะ